พี่ไปสอบก่อนนะ
จ้า จ้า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 ถึงไอ้ใกล้จะถึงแล้วแหละ
เย้ถึงมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้ว
ถ่ายรูปไว้เพื่อเป็นหลักฐานใช่ไหม ถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราถึงแล้วแต่เรายังเข้าไม่ได้
ใช่
นี่
เย้ถึงมหาวิทยาลัย มหาสารคามแล้วค่ะ ว้าวว้าว เปลี่ยนชุดแล้ว อะไรวะเนี่ย
ซ้อมมากกว่าตอนเป็นนักกีฬามหาลัย
นักกีฬาไม่ได้นะครับ ให้นำนักกีฬาไปเลย ใครที่ยังไม่เสร็จก็ตามไป
มห้าเหรอ สวัสดีครับ
เสร็จแล้ว
อ้าว
มากเนี่ยฉันก็เลยไม่ค่อย จะอะไรกับเธอมากแต่ว่าก็มากอยู่แหละ แล้วยังไงทำไม